ครับ วันนี้ก็เวลาประมาณ 6 โมงนะครับ ที่เขื่อนบางวาดจังหวัดภูเก็ต ก็หลังฝนตกพอดีนะครับ ก็อากาศดีก็เลยออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์กันหน่อยนะครับ เพื่อนๆ ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อย่าทำแต่งาน เราต้องแบ่งเวลาออกกำลังกายนะครับ สร้างสมดุล ก็พามาชมนะครับ เผื่อเพื่อนๆมาเที่ยวภูเก็ตนะครับ ก็บริเวณรอบอ่างเก็บน้ำเขื่อนบางวาดนะครับ 6 กิโลเมตรนะครับ ก็พี่ๆเพื่อนๆก็สามารถเตรียมรองเท้านะครับ ถ้ามาท่องเที่ยว เตรียมรองเท้าวิ่งมาก็หนึ่งรอบก็โอเคเลยนะครับ เผาผลาญแล้วก็ค่ำๆก็ไปหาอะไรรับประทานในเมืองเก่าภูเก็ตนะครับ หรือตามร้านอาหารพื้นเมืองของภูเก็ตนะครับ ก็ช่วงนี้อากาศดีนะครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับ ที่จังหวัดภูเก็ต มีโอกาสอย่าลืมมานะครับ ภูเก็ตเราก็เห็นนะครับ จะเป็นภูเขาโอบล้อมนะครับ ก็จะทำให้อยู่เป็นเกาะด้วย ทำให้อากาศจะดีนะครับ อากาศมีความสดชื่นนะครับ เหมาะในการพักผ่อน ไม่ว่าจะเป็นทะเลหรือว่าท่องเที่ยวตามพื้นที่ทั่วๆไปอากาศจะดีนะครับ เพราะว่าป่าไม้ภูเขาโอบล้อมไกลนะครับ ก็ทำให้อากาศในเมืองภูเก็ตเราจะดีมากนะครับ ทำให้สุขภาพดี สวัสดีครับ